สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ อ่าวันนี้ป้านุชก็เข้ามาในสวนขนุนนะคะทุกคน อ่าเวลานี้ก็จะประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะคะ เมฆหมอกก็ยังเยอะอยู่นะคะทุกคนจ๋า ป้านุชก็จะมาขีด ยา อินทรีย์นะคะทุกคน อ่า เพื่อจะไม่ให้รากโคนขนุนเน่าเนาะทุกคนจ๋า เนี่ย ป้านุชก็ขาย เอ๊ะป้านุชก็ขาย <laughs> ขอโทษนะคะป้านุชก็จะเข้ามา <laughs> ฉีดยา บำรุง บำรุงรากโคนนะคะทุกคนจ๋า เพื่อไม่ให้หนอนหรือว่า ด้วงนะคะทุกคน หรือว่า <coughs> รากขนุนเน่า ให้มันเจริญเติบโตขึ้นนะคะป้องกันไว้ก่อนนะทุกคนจ๋า นี่ ขนุนของป้านุชก็มีหกร้อยหกสิบห้าต้นนะร้อยหกสิบห้าต้น อืมตายไปแต่สามก็เหลือร้อยหกสิบ สองต้นนะคะเนี่ยทุกคนดู อืม <coughs> วันนี้ก็มี <coughs> เมฆหมอก <coughs> อุ้ยขออภัยนะคะ <coughs> โอ้ย <coughs> เมฆหมอกเต็มเลยนะคะทุกคนจ๋า มองไม่เห็นต้นขนุนเลยนะคะอืม เดี๋ยวป้านุชก็จะไล่ขีด เอ่อยา ยาอินทรีย์เนาะทุกคน เพื่อจะไม่ให้รากโคนเน่านะ เขาก็กำลังจะติดลูกนะคะทุกคนจ๋ากระย่อมกระแย่มเลยนะคะทุกคน ดูนะ เนี่ยลูกขนุนก็จะ อ่าเท่าเท่าลูกเป๊ปซี่แล้วนะไอ้เท่าขวดเป๊ปซี่นะคะทุกคนเนี่ย เขาก็จะติดแบบนี้ทุกต้นเลยเนาะทุกคนดูหน่อย ใหญ่กว่าเป๊ปซี่ก็มีนะ ใหญ่กว่ากระป๋องเป๊ปซี่ก็มีนะคะ อ่าแต่เขาก็ติดนะคะทุกคน เดี๋ยวป้านุชก็เลย ต้องมาจัดการบำรุงนะคะ เมื่อวานก่อนฉีดยา กันหนอนกินยอดแล้ว ไม่ใช่กันหรอกเขากินไปแล้วไงป้านุชก็เลยมาไล่ขีด นี่ลูกกำลังประมาณนี้เลยนี่ทุกต้นเลยนะคะทุกคนจ๋าดูนะคะ อ่าเดี๋ยวป้านุชก็จะไล่ขีดนะทุกคน เดี๋ยวไปเอากระติกก่อนเนาะอันนี้ก็มารีวิว <coughs> มารีวิวอัปเดตให้เพื่อนๆดูชมไงทุกคนดู มาแต่เช้าหมอกหมึกตกนะคะทุกคนจ๋าฝนมันตกเนาะ เมื่อคืนฝนลงเม็ดนิ่มๆๆแต่ไม่มากนะ วันนี้ก็ได้ที่เลยทุกคนจ๋า เออ เข้างามเลยเนาะก็เลยขีดจะมาขีด <coughs> ยา ป้องกันรากโคนเน่า เอาปุ๋ยอินทรีย์นี่แหละทุกคน อืมเอามาทดลองก่อนว่าจะดีหรือเปล่า ดีไม่ดีก็ไม่รู้ ป้านุชก็ทำไปเรื่อยเฉยชำเนาะ อืมถ้าดีป้านุชก็จะสั่งมาอีกนะคะ <coughs> ไงอุปกรณ์เครื่องมือของป้านุช เตรียมมาพร้อม ป้านุชก็จะทำเป็นล็อกๆนะคะทุกคนจ๋านี่ป้านุชเอาเอา ถังแบบนี้เลยนะ เออเก่าแล้วยังไม่ได้ซื้อใหม่ ไม่ค่อยได้ทำงานไงทุกคน ป้านุชก็จะทำเป็นล็อกนะคะทุกคนจ๋าก็จะมีขนุนหนึ่งล็อกส้มหนึ่งล็อก หน่อไม้หนึ่งล็อกนะคะทุกคน เดี๋ยวป้านุชก็จะทำคลิปสั้นๆนะคะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวป้านุชรีบทำงานก่อนนะคะ อ่า ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน ก็จะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะเพื่อนๆจ๋า บ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บ